ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูตำรวจกองปราบกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามเขาตามไปจับกลุ่มผัวเมียนักต้มตุ๋นทางออนไลน์ที่หนีหนี้หนีหมายจับไปเช่าขนำอยู่ในกลางป่าสวนยางเลยครับพื้นที่หมู่ห้าตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาสองคนนี้แสบกว่าซีมาอีกครับไปดูภาพสดๆตอนเข้าจับกันก่อนครับ
เราไปตอนนี้
พี่ไปทางซ้าย
จอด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 ต้องทำมันเดิม
ชาวบ้าน นั่น นั่น ตำรวจนะตำรวจ ไหนตำรวจ ประตูดิ ไหนเจอเจอประตูดิ
ประตูก่อนครับประตูก่อนตำรวจนะครับ
นั่น
ตำรวจครับ
นั่น ตำรวจนะตำรวจ
ลองไปหมดแล้วนะ ลองไปหมดแล้ว
เปิดประตูลงประตู ชาวบ้าน ชาวบ้าน นั่น
เดี๋ยวผมขอนะ
นั่น
เดี๋ยวผมขอ
ตำรวจนะตำรวจ ตำรวจไหนตำรวจเปิดประตูดิ ไหนเจอเจอประตูดิ
ประตูก่อนครับประตูก่อนตำรวจนะครับ
นั่น
ตำรวจครับ
นั่น ตำรวจนะตำรวจ
ลองไปหมดแล้วนะ ลองไปหมดแล้ว
เปิดประตูลงประตู นั่น
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยยกมือขึ้นด้วยนะเปิดเลยยกมือขึ้นด้วย
ไหนยกยกมือ ไหน
ยกใครยกใคร
มือก่อนเอาเรียง นั่น นั่น
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยยกมือขึ้นด้วยนะเปิดเลยยกมือขึ้นด้วย
ไหนยก ไหน อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนเอาเรียงเรียง
เดี๋ยวออกมา
ฮัลโหลไหนเราออกมา
ออกมา นั่งอยู่ครับ
ไหนไหนไหน
มาออกมาที่ออกมาหมด
เอาเอาเอาตรงนั้นเลย
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อใช่ไหม
ตำรวจนะตำรวจนะ
ตำรวจนะ
ไอ้นี่เป็น
ไม่ไม่ไม่ ดี เราเราชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร
อันนั้นครับ
นั่นนะ
ครับ
นามสกุลอะไร
มินุษครับ
ถึงเรา มีมีไม้ไหมหรือไม่
ดู
ดูนะมีไม้จับนะ
ครับ
เฮ้ยอยู่กี่คน
อยู่มาอยู่ต้องคนเนี่ยลูกลูกกับเส้น
นั่นนั่นนั่นดูอยู่ไหนนี่ก็ได้มานี่มา
มามา
เดี๋ยวว่าต่าง
เดี๋ยวคดีนี้หรอ
ผัวเมียคู่นี้นะครับชื่อนายอนันต์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี และนางสาวสุรีอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดยะลาในข้อหาฉ้อโกงปลิ้นเบี้ยเพื่อนหลอกขายของทางออนไลน์พอเขาโอนมาก็ปิดเฟซปิดมือถือหนีหนีมาเช่าขนำอยู่ในป่าสวนยางเข้าไปไกลเลยครับยอมลำบากเพราะว่าน้ำท่าไรนี่ต้องไปขนมาใช้หลายโลเลยครับยอมเหนื่อยกะว่าอยู่ที่นี่แล้วนี่เจ้าเด้เจ้านี่ตำรวจตามไม่พบแน่และก็ตอนตำรวจเข้าจับนี่ก็ยังแชทหลอกขายของอยู่เลยครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับผัวเมียคู่นี้เขาจะหากินแบบนี้นะครับเขาจะช่วยกันไล่ดูตามหน้าเฟซหรือว่าตามกลุ่มต่างๆที่โพสต์หาเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าทะเบียนรถแล้วก็ทักแชทติดต่อเป็นการส่วนตัวบอกว่าผมมีของนะพี่แต่ว่าให้โอนเงินมาก่อน สามพัน มั่ง สองพัน มั่ง ห้าร้อย มั่งแล้วแต่ใครจะพูดง่ายพูดยากพอโอนปั๊บจบเลยครับปิดเฟซหนีปิดมือถือหนีทันทีมีคนถูกหลอกไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รายครับนี่ก็ท่วมอยู่บ้านอยู่เมืองเหมือนชาวบ้านธรรมดานี่ไม่ได้แล้วครับเจ้าหนี้ตามเพราะว่าไปหลอกเขาไว้เยอะก็เลยมาเช่าขนำอยู่ในสวนยางในป่าในเขามันซะเลยครับกะว่าไม่มีใครหาพบแน่ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าหนี้ไม่มีทางหาเจอแต่ว่าหนีหนี้น่ะหนีได้ครับแต่ว่าหนีเจ้าหน้าที่น่ะยากครับหนีกองปราบนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับขนาดไปหยบอยู่ในขนำในป่าแล้วยังตามเจอแน่นอนจริงๆครับพอตรวจประวัติก็พบว่าอนันต์สามีนี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเคยถูกจับข้อหาฉ้อโกงมาแล้วด้วยแล้วก็พ้นโทษออกมาเมื่อปี หกห้า เนี่ยครับหลังถูกจับกองปราบก็ส่งตัวกลับไปที่สภ.เมืองยะลานะครับที่ถูกออกหมายจับไว้ส่วนผู้ต้องหาที่เคยถูกผัวเมียคู่นี้หลอกก็นำหลักฐานไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับที่สถานีตำรวจทุกพื้นที่ใกล้บ้านนะครับเดี๋ยวตำรวจเขาจะเชื่อมคดีกันเองครับหรือว่าไปดูตัวจริงได้ที่สภ.เมืองยะลาเพราะว่าน่าจะมีอีกหลายคนครับที่ถูกหลอกแต่ว่ายังไม่ได้เข้าแจ้งความ ไม่กล้าบอกใครเข้าใจครับเข้าใจเลยใครที่โดนมันแค้นแหลงไหลไม่ออกบอกใครไม่ได้จริงๆ